ค่ะ บทที่หนึ่ง บทนำสู่การวิจัยเชิงปฏิบัตินะคะ การวิจัยเพื่อการศึกษาคืออะไร การวิจัยทางการศึกษาเป็นการวิจัยโดยเจตนาเป็นระบบ และการสืบค้นอย่างมีจุดมุ่งหมาย โดยใช้กระบวนการรวบรวมและการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเป็นระบบ การวิจัยทางการศึกษามักจะเน้นที่การศึกษากระบวนการจัดการเรียนรู้ค่ะ ค่ะ ต่อปฏิบัติงานในโรงเรียนได้ตระหนักถึงคุณค่าของการวิจัยทางการศึกษาแบบดั้งเดิม และมีการรวบรวม และมีส่วนร่วมในสาขาการศึกษา ในฐานะผู้ปฏิบัติงานได้หาวิธีการแก้ไขปัญหา และพิสูจน์แล้วได้ว่าในทางวิทยาศาสตร์ ถ้าเมื่อเราเจอปัญหาภายในโรงเรียน และเราเผชิญหน้ากับกลุ่มนักเรียนที่ดื้อด้านหรือรู้สึกหรือหรือรู้สึกหงุดหงิดง่าย หวังว่าจะมีวิธีการที่เข้าใจได้ง่ายๆ และช่วยปัญหาและช่วยแก้ไขปัญหาได้ อย่างไรก็ตามนะคะ ความเป็นเอกลักษณ์ของนักเรียนแต่ละคน และบริบททางประวัติศาสตร์ สังคม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของแต่ละสถานที่ เชื่อในมุมมองนี้ว่า เช่น นักศึกษา ขอโทษค่ะ นักการศึกษารู้รู้จากประสบการณ์ที่เกี่ยวกับพลวัตที่ซับซ้อนของห้องเรียน โดยการตอบโต้ที่คาดเดาไม่ได้ว่าจะไม่มีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้เกิดผลสำที่เกิดผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่อง ในการวิจัยเชิงปฏิบัติของครูและบุคลากรอื่นๆในโรงเรียน มีบทบาทเป็นนักวิจัยและศึกษาการปฏิบัติของตนเองในห้องเรียนและโรงเรียนของตนเอง คำถามการวิจัยเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ปัญหาหรือความสนใจทางวิชาชีพที่นักการศึกษาเห็นว่าสำคัญ ผู้ปฏิบัติงานดำเนินการสืบค้นปัญหาของตนอย่างเป็นระบบ และก็ไตร่ตรองโดยวิเคราะห์จากการใช้กลยุทธ์ที่เหมาะสมกับการปฏิบัติของตนค่ะค่ะ ต่อไปเป็นมุมมองทางประวัติศาสตร์ จอห์น ดิวอี้ยอมรับว่าหัวใจสำคัญของการปฏิรูปการศึกษา คือครูเขาวิจารณ์การแยกระหว่างความรู้และความปฏิบัติ และการตอบโต้แย้งว่าการว่านักการศึกษาจำเป็นที่จะต้องทดสอบความคิดของตนเอง และนำทฤษฎีที่เกิดขึ้นใหม่ไปสู่การปฏิบัติของเขาสนับสนุนให้ครูเป็นผู้ปฏิบัติงานไตร่ตรอง และการตัดสินใจการสอนโดยอัตโนมัติ โดยที่อาศัยการซักถามและตรวจสอบการปฏิบัติงานของพวกเขาค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นตารางเปรียบเทียบการวิจัยแบบดั้งเดิมและการวิจัยเชิงปฏิบัติการนะคะ ถ้าเป็นการแบบดั้งเดิมคือวัตถุประสงค์ของการวิจัย ก็คือการพัฒนาทฤษฎีและค้นพบหลักการทั่วไปค่ะ แล้วก็การวิจัยดำเนินการโดยผู้เชี่ยวชาญภายนอก นักวิจัยมีวัตถุประสงค์แยกออกจากและไม่อคติค่ะ แล้วก็นักวิจัยทางการศึกษาทำการวิจัยเกี่ยวกับผู้อื่น คำถามการวิจัยได้รับการกำหนดไว้ล่วงหน้าและสะท้อนถึงความสนใจของการวิจัยของบุคคลภายนอกค่ะ แล้วก็ผู้เข้าร่วมการวิจัยได้รับการคัดเลือกอย่างรอบคอบเพื่อเป็นตัวแทนของผู้เข้าร่วมค่ะ แล้วก็กฎและแนวปฏิบัติทั่วไปมีผลบังคับใช้ในสถานศึกษาค่ะ ส่วนการวิจัยเชิงปฏิบัตินะคะ วัตถุประสงค์ก็คือเป็นการวิจัยเพื่อปรับปรุงการปฏิบัติค่ะ แล้วก็การวิจัยดำเนินการโดยบุคคลภายในที่มีส่วนร่วมในบริบทค่ะ แล้วก็นักวิจัยมีความเป็นส่วนตัวและมีส่วนร่วมค่ะ คำถามการวิจัยจะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่มีปัญหาและความต้องการในท้องถิ่นค่ะ แล้วก็นักวิจัยเชิงปฏิบัติการศึกษาของตนและมีแนวปฏิบัติของตนเองค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของการตั้งค่าการสอบถามประชากรที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็เด็กทุกคนค่ะจะมีเอกลักษณ์และมีฉากที่มีความพิเศษของตัวเองนั่นก็คือเหมือนกับความสามารถพิเศษนั่นเองนะคะ ค่ะ ลักษณะเฉพาะของการวิจัยเชิงปฏิบัตินะคะ จากของแบบดั้งเดิมนะคะ ก็จะมีอยู่ ห้า อย่างนะคะ นั่นก็คือ Constructivist นะคะ เป็นนักวิจัยเชิงปฏิบัตินะคะ เธอถูกมองได้ว่าเป็นผู้สร้างความรู้แทนที่จะเป็นผู้รับและก็ผู้กำหนดความรู้ที่ผลิตโดยจากผู้เชี่ยวชาญภายนอกนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่สองคือสถานการณ์ นักวิจัยเชิงปฏิบัตินะคะ มีการ ตั้งเป้าหมายนะคะที่จะเข้าใจบริบทเฉพาะของการศึกษาและผู้เข้าร่วมที่เกี่ยวข้อง กับข้อสรุปและข้อซักถามนะคะวันที่จะเข้าใจแล้วก็ เข้าใจในความซับซ้อนแล้วนะคะแล้วก็ควบคุมเครือแล้วก็ มีความแตกต่างของพื้นที่การศึกษานะคะแล้วก็ เชิงปฏิบัตินะคะ อย่างที่สามก็คือเชิงปฏิบัตินัก วิจัยเชิงปฏิบัติการเป็นการเลือกคำถามที่ผู้ ที่ขอโทษนะคะที่ พวกเขา วางแผนที่จะสืบ หาข้อมูลความรู้โดยพิจารณาจากข้อกังวลของตนเองและสนใจในวิชาชีพ ผลการศึกษาของพวกเขาที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงปฏิบัติของพวกเขาทันทีนะคะแล้วก็อย่างที่สี่คือเป็นระบบค่ะ การวิจัยเชิงปฏิบัติการมีเจตนาวางแผนอย่างรอบคอบเป็นระบบและเป็นระเบียบ แผนการแผนกระบวนการการวิจัยต้องเป็นระบบนะคะเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ที่น่าเชื่อถือแล้วก็มีความหมายค่ะ แล้วก็อย่างที่ห้าสุดท้ายนะคะก็คือการเป็นวัฏจักรนะคะการวิจัยเชิงปฏิบัติเนี่ยค่ะ ก็เริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามการวิจัยแล้วก็จบลงด้วยการประยุกต์ใช้ความรู้ที่ได้รับมานะคะแล้วก็นำ ไปสู่คำถามใหม่ๆแล้วก็วงจรใหม่ของการวิจัยค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนในการวิจัยเชิงปฏิบัตินะคะคือขั้นที่หนึ่งคือระบุปัญหา แล้วก็ขั้นที่สองนะคะเป็นการรวบรวมข้อมูลพื้นฐาน แล้วก็ขั้นที่สามค่ะจะเป็นการออกแบบการศึกษานะคะแล้วก็ขั้นที่สี่ก็คือ เป็นการรวบรวมข้อมูลนะคะแล้วก็ขั้นที่ห้าคือการวิเคราะห์แล้วก็ตีความข้อมูลนั่นเองค่ะแล้วก็ขั้นสุดท้ายคือการนำไปใช้แล้วก็แบ่งปันในสิ่งที่ตัวเองค้นพบได้นะคะไปเผยแพร่นะคะ ค่ะต่อมาเป็นการวิจัยเชิงปฏิบัติร่วมกันและการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมนะคะ อันนี้นะคะการวิจัยเชิงปฏิบัติการมีส่วนร่วมและการวิจัยเชิงปฏิบัติแบบมีส่วน ร่วมนะคะ คือได้รับความนิยมมาก นะคะในหมู่นัก การวิจัยเชิงปฏิบัติการของครูแล้วก็คือการวิจัยเชิงปฏิบัติการร่วมกันและการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมนะคะ คือทั้งสองชุดนี้นะคะ คือมีความ เน้นไปใจและในการปรับปรุงแนวปฏิบัติทางการศึกษานะคะทำให้สิ่งที่ได้ในการวิจัย ทั้งสองนะคะ มีความแตกต่างกันมากคือเป้าหมายของการวิจัยและ ประกอบด้วยของ นักการศึกษากลุ่มใหญ่นะคะที่จะมีความร่วมมือกันแล้วก็จะบรรลุ ผลเป้าหมาย เหล่านี้ได้ค่ะ ค่ะเรามา ดูว่าการวิจัยเชิงร่วมกัน การวิจัยเชิงปฏิบัติแบบการมีส่วนร่วมมันเป็นยังไงมันมีเนื้อหายังไงนะคะเรามาเริ่มจากการวิจัยเชิงปฏิบัติการมีส่วนร่วม เป็นระบบ ขอโทษค่ะเป็นกระบวนการการวิจัยที่เป็นระบบร่วมมือและริเริ่มด้วยตัวเองการวิจัยเชิงปฏิบัติ การรูปแบบนี้นะคะเกี่ยวข้องกับสมาชิกหลายคนในชุมชนของโรงเรียนที่มาร่วมกันตรวจสอบปัญหาทั่วไป เพื่อจุดประสงค์หลักในการปรับปรุงโรงเรียนของพวกเขานั่นเองค่ะ กระบวนการวิจัยเชิงปฏิบัตินะคะยังก่อให้เกิดการเติบโตก้าวหน้าทางวิชาชีพของนักการศึกษาเพื่อเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจ และ ขยายทักษะของพวกเขาให้มีผลลัพธ์ที่เป็น อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการ คือการ ทำงานร่วมกันนั่นก็คือการช่วยเอาความชนะความโดดเดี่ยวที่โดยทั่วไปครูในชั้นเรียนแต่ละคนมีประสบการณ์และเปลี่ยนผู้เข้าร่วมครูบริหารและเจ้าหน้าที่ที่ ให้กลายเป็นชุมชนนักวิชาการที่มีอำนาจและเป็นมืออาชีพได้มากค่ะ ส่วนการวิจัยเชิงปฏิบัติ แบบมีส่วนร่วมนะคะเป็นการวิจัยเชิงปฏิบัติที่เน้นความยุติธรรมทางสังคมโดยที่มีนักวิจัยและผู้ปฏิบัติงานในโรงเรียนนั้น ดำเนินการสืบหาข้อมูลร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหา ภายในโรงเรียนให้เป็นระบบนะคะโดยมีเป้าหมายเพื่อเปลี่ยนแปลงให้ดีมากขึ้นจุดเน้นของการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมคือ การเปลี่ยนแปลงและการส่งเสริม ประชาธิปไตยและมีความเสมอภาค ส่วนที่สำคัญนะคะก็คือกระบวนการวิจัยนี้ จะสะท้อนที่สำคัญเกี่ยวกับการกระจายอำนาจที่ไม่สม่ำเสมอของการภายในโรงเรียนและความยุติธรรมที่ท้าทายในบริบททางการศึกษานั่นเองค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างการวิจัยเชิงปฏิบัติ แล้วก็การวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบร่วมกัน แล้วก็การวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมนะคะ คือทั้งสามนี้นะคะ เป็นแนวทางการวิจัยทางการศึกษาแบบดั้งเดิม ที่มีผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกทำการสืบค้นจากบนลงล่างต่อสถานศึกษาในท้องถิ่น จากนี้ การวิจัยเชิงปฏิบัติการ การวิจัยเชิงปฏิบัติแบบร่วมกัน และการวิจัยเชิงปฏิบัติแบบมีส่วนร่วมนะคะ ยังไปยังเป็นไปตามคุณลักษณะเฉพาะ ห้า ประการที่ทำให้กระบวนการการวิจัยเชิงปฏิบัติแตกต่างกันออกไป นั่นก็คือ คอตัสติวิสนะคะ แล้วก็สถานการณ์นะคะ แล้วก็สถานการณ์แล้วก็เชิงปฏิบัติค่ะ แล้วก็ระบบ แล้วก็วัฏจักรนะคะ ที่กล่าวไปถึงเมื่อกี้นะคะ การวิจัยเชิงปฏิบัติมักจะทำให้นักการศึกษาแต่ละคน หรือว่าอาจจะมีเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ หรือไม่ก็ได้นะคะ การวิจัยเชิงปฏิบัตินี้ ขอโทษค่ะ การวิจัยเชิงปฏิบัติร่วมกัน และการวิจัยเชิงปฏิบัติแบบมีส่วนร่วม เป็นความพยายามที่จะสืบค้นข้อมูลที่ดำเนินโดยมีทีมที่โดยโดยมีทีมสมาชิกร่วมกันตรวจสอบหาปัญหาในท้องถิ่น แล้วก็การวิจัยเชิงปฏิบัติการและทีมวิจัยเชิงปฏิบัติการที่ทำงานเฉพาะ ในขณะที่ปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมจะประกอบไปด้วยผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ แล้วก็นักวิจัยมืออาชีพภายนอกค่ะ ค่ะ ต่อมา การวิจัยเชิงปฏิบัติการจัดทำโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงการปฏิรูปของครูในชั้นเรียน และประสบการณ์การเรียนรู้ของนักเรียน ในขณะที่การวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบร่วมกันจะขยายจุดเน้นการวิจัยไปประเด็นปัญหาทั่วไปทั้งโรงเรียน ที่ข้ามระดับชั้น และสาขาวิชาทั้งหมดค่ะ การวิจัยเชิงปฏิบัติการและการวิจัยเชิงปฏิบัติการ ร่วมกันจะมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงการปฏิบัติในชีวิตประจำวันของผู้ปฏิบัติงาน ในพื้นที่ที่จะเพิ่มพูนความรู้ทางทฤษฎีนอกเหนือจากสถานที่เฉพาะในทางตรงกันข้าม การวิจัยเชิงปฏิบัติ การแบบมีส่วนร่วมคาดหวังความมุ่งมั่นในการวิจัยอย่างจริงจังเพื่อจุดประสงค์ในการแก้ไข ปัญหาเฉพาะหน้าที่และในขณะเดียวกันก็พัฒนาความรู้ที่เกี่ยวกับการวิจัยและความหมายเชิงทฤษฎี ที่อาจจะเผยแพร่ลงในสนามที่กว้างค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นการ ใช้แนววิธีเชิงคุณภาพ เชิงปริมาณ และวิธีผสมผสานในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือหนังสือเล่มนี้ ค่ะ ในการวิจัยเชิงปฏิบัติ การ ใน มีแนวโน้มที่จะถูกจัดในสองมุมมองที่แข่งขันแนวทางเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณนะคะ อย่างไรก็ตามหนังสือเล่มนี้จะเน้นความแตกต่างระบบ แบบดั้งเดิม และก้าวไกลกว่าตัวเลือกทางทฤษฎีอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ผู้เขียนเรื่องนี้จะมุ่งเน้นไปในวิธีการปฏิบัติที่สามารถใช้สืบหาข้อมูลเพื่อ สืบหาข้อมูลความรู้เพื่อจัดการกับความซับซ้อนของปัญหาที่นักการศึกษาเผชิญ ในวันที่พวกเขาเข้าสู่การปฏิบัติและวันที่ออก ดังนั้นในหนังสือเล่มนี้วิธีการ เชิงคุณภาพและเชิงปริมาณจึงมีความสมดุลและมีน้ำหนักเท่าๆกันค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นบทสรุปของบทที่หนึ่งนะคะ ก็คือ หนึ่ง การวิจัยเชิงปฏิบัติการโดยทั่วไปจะหมายถึงการสืบ หาความรู้ ที่ดำเนินโดยผู้ปฏิบัติงานด้วยตนเองในการกำหนดเรื่องที่ศึกษาเพื่อพัฒนาการฝึกฝนและพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง การวิจัยเชิงปฏิบัติการช่วยให้ผู้ ช่วยให้ นัก การศึกษามีกลยุทธ์มีกล มีในการเป็นพันธมิตรที่กระตือรือร้น แล้วก็ปรับปรุง โรงเรียนชั้นนำได้ค่ะ ข้อที่ สาม การวิจัยทางการศึกษาแบบดั้งเดิมโดยทั่วไปจะดำเนิน การโดยนักวิจัยจากมหาลัย ดำเนินการสืบค้นบุคคลต่างๆในสถานศึกษา เป้าหมายสูงสุดของการวิจัยทางการศึกษาประเภทนี้ คือการพัฒนาทฤษฎีสากล และค้นพบหลักการทั่วไป และกลยุทธ์และกลยุทธ์ที่ดีในการปรับปรุงคุณภาพในการศึกษา ให้มากที่สุดค่ะ ข้อที่สี่ ในการวิจัยเชิงปฏิบัติครูและผู้ปฏิบัติงานอื่นๆในโรงเรียนมีบทบาทเป็นนักวิจัยและศึกษาการปฏิบัติของตนเองได้ คำถามการวิจัยของพวกเขาจะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ปัญหาหรือผลประโยชน์ทางวิชาชีพที่นักการศึกษาเห็นว่าสำคัญค่ะ ข้อที่ห้า เป้าหมายของนักวิจัยเชิงปฏิบัติการ คือการมีส่วนร่วมในการศึกษาอย่างเป็นระบบ ไตร่ตรอง และวิจารณ์เพื่อค้นหาวิธีการปรับปรุงการปฏิบัติและส่งเสริมการเติบโตทางวิชาชีพ โดยการทำให้เข้าใจนักเรียนของตนเอง การแก้ปัญหาหรือการเพิ่มพัฒนาทักษะใหม่ๆค่ะ ข้อที่หก แนวคิดของการวิจัยเชิงปฏิบัติการทางการศึกษาเริ่มต้นใน เริ่มต้น ในช่วงต้นของ ทศวรรษที่ ยี่สิบ เมื่อผู้นำทางการศึกษายกย่องบทบาทของผู้ปฏิบัติงานในฐานะ ผู้นำทางปัญญา และสนับสนุนให้พวกเขาทำวิจัยในสภาพแวดล้อมของตนเอง ข้อที่เจ็ด การวิจัยเชิงปฏิบัติการเป็นการวิจัยประเภทหนึ่งที่แตกต่างไปนอกที่แตกต่างไปจากการวิจัยทางการศึกษาแบบเดิมแบบดั้งเดิมอื่นๆ ได้แก่ คอนเทรัสวิส สถานการณ์ การปฏิบัติเป็นระบบแล้วก็วัฏจักรค่ะ ข้อที่แปด มีหกขั้นตอนที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการวิจัยเชิงปฏิบัติอย่างครบวงจรนะคะ หนึ่ง คือระบุปัญหา สอง การรวบรวมข้อมูล สาม ออกแบบการศึกษา สี่ การรวบรวมข้อมูล ห้า การวิเคราะห์และตีความข้อมูล หก การเขียนแล้วก็แบ่งปันแล้วก็นำสิ่งที่ค้นพบนะคะไปใช้ ส่วนข้อที่สิบ ส่วนขอโทษค่ะ ส่วนข้อที่เก้า มีประเภทย่อยที่แตกต่างกันในสิ่งที่เรียกว่ากลุ่มการวิจัยเชิงปฏิบัติการ นอกเหนือจากการวิจัยเชิงปฏิบัติการที่ดำเนินโดยผู้ปฏิบัติงานรายบุคคลแล้ว ประเภท ย่อย ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในหมู่การศึกษาก็คือการวิจัยเชิงแล้วก็การวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะคือข้อที่สิบ แนวทาง หลักในการวิจัยเชิงปฏิบัติการมีสามวิธีก็คือวิธีเชิงคุณภาพวิธีเชิงใจว่าจะใช้ แนวทางไหนโดยผู้ปฏิบัติ ตามต้องมีลักษณะคำถามการวิจัย จุดเน้นของการศึกษา การกำหนดพื้นที่วิจัยเฉพาะของพวกเขาเองแล้วก็ความสนใจ ในความประสงค์ของพวกเขานั่นเองค่ะ ค่ะ อีบุ๊กเล่มนี้นะคะจัดทำโดยนางสาวนารากร ชำนาญนิลรหัสนักศึกษา หก สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ค่ะมาจากนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายคณะครุศาสตร์ คณะครุศาสตร์เอกคหกรรมค่ะวันนี้นะคะอีบุ๊กเล่มนี้ก็เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ